หนึ่งหกแปด
ยกแขนยกแขน
ศูนย์หนึ่งสาม น้องขอ
ที่มาไม่ทันรอบแรกนะครับน้องที่มาไม่ทันรอบแรกทุกตำบลนะครับทุกตำบลนะครับทั้งห้าตำบลนะครับให้เตรียมพร้อมนะครับให้เตรียมพร้อมนะครับหาที่เลือกได้เลยนะครับอีกสักครู่นะครับการเรียกชื่อเป็นรอบที่สองนะซึ่งเป็นการเรียกเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับถ้ารอบที่สองเรียกชื่อแล้วขึ้นมานะครับก็จะ
ที่เหลือนะครับลุกขึ้นยืนนะครับที่เหลือลุกขึ้น อ่ะต่อไปหงายมือครับหงายมือ เรียบร้อยครับผมเพื่อนนั่งรอเลย
ธัญเทพส่งแสง อยากเป็นทหาร อ๋อไม่ได้อยาก
คือว่าเรียน เรียนอีกสองเดือนจะจบนะครับกันไว้ก่อน
กันไว้ก่อน อยากเป็นทหารไหม เอาใจเราใจเรา ไม่อยากใช่ไหม ส่วนสูงเราเท่าไหร่ ร้อยหกสิบแปดน้ำหนักเรา
เป็นไงบ้าง สมัครหรือเปล่าคนนี้ ไม่สมัครเสี่ยงดวง เดี๋ยวรอไป โลก เตะบอลบอล ไป กลัวจะทำร้ายตัวเอง
การที่มาตรวจเตรียมความพร้อมการเลือกทหารเนี่ยค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับผมพลตรีรักชาติรัตนศักดิ์ครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ก็ได้มีโอกาสมา ตรวจความเรียบร้อยในการตรวจเลือกทหารกองเกินเพื่อเข้าเป็นทหารกองประจำการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใน พื้นที่รับผิดชอบคือจังหวัดกระบี่และก็จังหวัดตรังนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้ไป ตรวจความเรียบร้อยในพื้นที่ของอำเภอหาดสำราญ และก็อำเภอรัศดาจังหวัดตรังซึ่งเป็นการตรวจเลือกวันแรกนะครับก็เป็นการปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพบกและก็ของ แม่ทัพภาคที่สี่นะครับซึ่งเน้นย้ำให้การปฏิบัติงานการตรวจเลือกนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยความถูกต้องโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมจะต้องไม่มีเรื่องร้องเรียนต่างๆนะครับ ขณะเดียวกันก็ เน้นย้ำในเรื่องของมาตรการการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดนะครับซึ่งกองทัพบกได้กำหนดให้ หน่วยตรวจเลือกในแต่ละวันนั้นจำกัดยอดคนไม่เกินห้าร้อยคนนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะมีวัน ที่เราจะตรวจเลือกมากขึ้นนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเมษายนนะครับโดยจะ หยุดในวันที่หกเมษายนและก็วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับก็ สำหรับน้องๆที่ มีผลการตรวจ เอ ที เค ที่เป็นบวกนะครับก็ขอให้ แจ้งญาติพี่น้องนะครับได้นำหลักฐานมายื่นต่อคณะกรรมการตรวจเลือก นะครับเพื่อ จะขอเลื่อน เวลาในการที่จะมาตรวจเลือกใหม่ในปีหน้านะครับก็ขอให้นำหลักฐานมาแจ้งได้นะครับหรือ ญาติพี่น้อง อาจจะติดโควิดก็ฝากทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งเป็นผู้แทนในพื้นที่ต่างๆก็นำมายื่นกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับหรือมีปัญหา สงสัยประการใดก็มาสอบถามกับทางคณะกรรมการตรวจเลือกในแต่ละพื้นที่นะครับก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำที่ถูกต้องนะครับก็ ขอให้การปฏิบัติการตรวจเลือกในพื้นที่ของจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่นะครับซึ่งมณฑลทหารบกที่สี่สิบสามรับผิดชอบอยู่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ก็ขอบคุณครับ
ท่านมีอะไรจะฝากเน้นย้ำเป็นพิเศษไหมคะเกี่ยวกับการ
ก็ในเรื่องของการ ที่น้องๆได้ มาตรวจเลือกวันนี้ก็ยังเป็นโอกาสของน้องๆที่จะสามารถสมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการได้อยู่ นะครับ น้องๆบางคนอาจจะ ไม่ได้สมัคร ออนไลน์ซึ่งเราได้เปิดรับสมัครออนไลน์ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับได้มีคัดคน เข้าเป็นทหารกองประจำการไว้ส่วนหนึ่งแล้ววัน น้องๆที่มาวันนี้ก็ยังสามารถสมัครได้ นะครับสามารถสมัครได้แล้วก็สามารถเลือก พื้นที่ที่จะรับราชการได้นะก็ว่าจะลงในพื้นที่ของมณฑลทหารบกใดนะครับน้องๆสามารถเลือกได้ และก็ น้องๆที่มีสิทธิ์ลดวันรับราชการก็สามารถนำหลักฐานมายื่นในวันนี้ได้นะครับนอกจากร้องขอแล้วน้องสามารถที่จะใช้สิทธิ์ลดวันรับราชการได้ นะครับตรงนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่น้องๆสามารถจะใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับซึ่ง ก็อยากเชิญชวนน้องๆที่ อาจจะว่างงานอยู่นะครับหรือตกงานจากผลกระทบของเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ตรงนี้ก็อยากให้ใช้โอกาสตรงนี้นะครับสมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการแล้วก็เราจะได้ดูแลท่านในเรื่องของ ระเบียบวินัยในเรื่องของการ ช่วยเหลือ การใช้ชีวิต ในกรมกองนะครับแล้วก็ช่วยเหลือด้านความเป็นอยู่ของท่านได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นโอกาสของน้องเองที่จะได้มีโอกาสที่จะสอบนักเรียนในสิบหรือเป็นรับราชการในโอกาสต่อไปนะครับตรงนี้ก็อยากเชิญชวนน้องๆไว้ด้วยครับครับขอบคุณครับ